สวัสดีค่ะ เขาชื่ออ้ำนะคะ ปัจจุบันเรียนอยู่คณะวิทยาศาสตร์ สาขาจุลชีววิทยา ปี สาม มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้เขาจะมา react หนึ่งปีที่ผ่านมาว่าเด็กวิทย์เรียนหนักจริงไหม ทำกิจกรรมอะไรบ้าง
รุ่นพี่ชีเสิร์ฟ
กิจกรรมแรกที่ทำเลยนะคะ เป็นตัวแทนคณะวิทยาศาสตร์ ถือป้ายในงานประดับช่อ ช่อกระพึกที่ หกสิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งเขาเป็นกระพึกช่อที่ หกสิบ นะคะ พิธีนี้ก็จะเป็นพิธีที่สำคัญมาก เป็นพิธีการบายศรีสู่ขวัญน้องเข้ามาสู่รั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่น บรรยากาศภายในงานก็จะอบอุ่น มีพี่ๆทุกคณะเลยนะคะ ที่จะมาร่วมแสดงความยินดีให้กับน้องกระพึกช่อที่ หกสิบเอ็ด ค่ะ นี่คือบรรยากาศการซ้อมรำของพี่ๆศิลปกรรมนะคะ ซึ่งเขาได้เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้ด้วย ไปเป็นนางรำของพี่ๆกลุ่มหนึ่งชื่อกลุ่มบันนาค่ะ บรรยากาศอบอุ่นมากทุกคน และนี่คือบรรยากาศภายในห้องเรียนนะคะ ถามว่าคณะวิทย์เรียนหนักจริงไหม ถ้าตอบตรงๆเลยก็คือหนักค่ะ แต่เป็นการหนักที่สนุกเพราะว่ามันได้ทำแลบได้ทำสิ่งใหม่ๆที่เรายังไม่เคยทำไม่เคยเห็นเลยทุกคน แล้วก็เราจะมาแนะนำว่าการเรียนยังไงให้ไม่ลืม การส่งงาน การอ่านแลบอะไรอย่างนี้คือต้องเขียน planner นะทุกคน นี่คือสำคัญมาก